เปลือกกล้วยสมุนไพรแก้แสบท้องลดกรดจากภูมิปัญญาผู้สูงอายุ คุณรู้ไหมว่าเปลือกกล้วยที่เรามักทิ้งสามารถช่วยบรรเทาอาการแสบท้อง และลดกรดในกระเพาะได้ ความลับนี้มาจากภูมิปัญญาของผู้สูงอายุที่เล็งเห็นคุณสมบัติอันน่าทึ่งของเปลือกกล้วยในการปรับสมดุลระบบย่อยอาหารของเรา เปลือกกล้วยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และไฟเบอร์ ซึ่งช่วยลดการอักเสบ และเสริมสร้างระบบย่อยอาหารให้แข็งแรงนอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียมที่ช่วยควบคุมความเป็นกรดในกระเพาะใครที่ชอบอาการแสบท้องหลังอาหารลองวิธีนี้ดูสิ เปลือกกล้วยสามารถนำมาต้มดื่มเป็นชาเพิ่มความสบายท้อง หรือจะปั่นรวมกับสมูทตี้ก็ยังได้เพียงแค่ล้างเปลือกให้สะอาดก็พร้อมใช้แล้วง่ายจนคุณต้องแปลกใจว่าเราเคยพลาดอะไรไป อย่ามองข้ามของใกล้ตัวเปลือกกล้วยจากหยิบง่าย แต่คุณประโยชน์เพียบลองทำดูวันนี้ เพื่อปลดล็อกสุขภาพที่ดีกว่า หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้กดติดตามเราไว้เพื่อสาระสุขภาพ